เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Monster Hunter Portable สาม นะครับ นี่ก็เป็น part ที่ สี่ แล้ว วันนี้ก็มาล่าบอสกันอีกเช่นเคยนะครับ อ่า วันนี้จะเป็น อ่า อะไรวะ Great Jaggi นะครับ อืม เป็นไดโนเสาร์ครับ ดูจากรูปร่าง ไหนดูดิ มีอย่างอื่นอีกไหม โอ้ คนนั้นล่าไปแล้ว เอาอันนี้แหละ Great Jaggi ของแล้วก็พร้อมนะครับ เอา เอาตอนนี้กระตุก กระตุกครับ ไปดีกว่า กระตุกอย่างนี้ เดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะไปล่ากันที่ไหน นี่ ทะเลทราย โห กว้างใหญ่มาก ดูนะครับ โห มีถ้ำเยอะแยะเลย แหม สวยงาม เป็นทุ่งกว้างนะครับ เฮ้ย ลืมแช่น้ำ <laughs> เออ ช่างมันเถอะ นี่ครับ อ่า มีเนื้อชาด้วย แล้วก็มีแฟตบอม ดูดิ จะได้ใช้ไหม มีคูดิ้งด้วยครับ มาไว้กิน เพราะว่าที่นี่อากาศร้อนนั่นเองนะครับ อย่าเพิ่ง ก่อนอื่นเราต้องกินนี่ก่อน อ่า ให้มาฟรีก็กินไปเลย แล้วก็เตรียมยาไว้ก่อน รู้สึกว่าไอตัวนี้มันจะอยู่ในถ้ำใช่ไหม ฮะ อันนี้เป็นลูกมึงใช่ไหม ลูกมึงใช่ไหม เอาเตะไม่โดนอีก <laughs> ลูกก็ตัวเล็กนิดเดียวอะ อื้อหือ ไป เฮ้ย พวกนั้นอะไรวะ เห็นไกลๆ อ่า กำลังอพยพเหรอ ตรงไหนขุดแร่ได้มั่ง จะได้ขุด ตรงนี้ขุดได้ไหม เฮ้ย ตรงนี้ขุดได้ เดี๋ยวขอขุดสักครู่นะครับ อืม อืม เอาขุดไม่ได้แล้ว แน่ นั่นไงครับ นี่ก็น่าจะเป็นรังของมัน โอ้ย มีซากอะไรนอนอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวดูนะครับ โอ้ย มึงอยู่ในบรรยากาศอย่างนี้เหรอ นั่นไง นี่ไง โอ้โห ทำหน้าอ้าปาก หน้ามึงแบบมีกำบังด้วย <laughs> เดี๋ยวกูจะตีให้ยุบเลย <laughs> นี่เสียงมันนะครับ เรียกพวก นี่น่าจะเป็นตัวผู้ แหม มากันใหญ่ เนี่ย เดี๋ยวจะตีเลยมะ เฮ้ย อยู่นี่ ตัวใหญ่พอสมควร อย่าพึ่ง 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 เอาละ เสยหน้า ตี ตี อืม โอ้โห โดนลูก ลูกมึนแทน อย่าพึ่ง อ่ะนะ อืม ทุบไม่โดน ทุบไม่โดน อย่าเพิ่ง ตี เสย กิ้งออกมาก่อนครับ อ่า เสย เสย ฮึบ โอ้ย โดน โดนท่ากระแทกลำตัว อืม อย่าเพิ่ง เก็บอาวุธก่อน ขอกินยาแป๊บนึง โอ้ย เสียงกระตุก เอาละ งัดหน้า ฮึบ เอาละนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อืม เฮ้ย ชึบ เปี้ยง โห โดนกัด โดนกัด ตี เป็นไงล่ะ ทุบ ทุบ เสย โอ้โห หนังหัวมึงแตกเรียบร้อย อ้าว ไม่โดน ไม่โดนอีก อือหือ เสียดาย เอาทางนี้แหละ โดนแน่นอน โดนแน่นอน เสยอีกที เจ็บไหมเนี่ยฮะ เจ็บไหม ฮึบ อืม <laughs> ถึงกับหน้าสะบัด หน้าสะบัดเลย หน้าสะบัด โอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้ก่อน แฟลชบอมไหน แฟลชบอม นี่ ดูนะครับ โดนทีต้องมีมึนน่ะ เอาเด้ เฮ้ย ตุ่มแวบ อ่า โดนด้วย มึน มึนไหมล่ะ ไปไหน มึงไปไหน อืม อืม ทุบ เสยหน้า กูจะจับมึงหรือว่ากูจะฆ่ามึงดีวะ ฮะ ทรมานสัตว์ <laughs> หายแล้วเหรอ หายแล้วเหรอ โอ้โห จะตายแล้วมั้ง จะตายแล้วมั้ง อึ๊บ ชึบ เปี้ยง ไม่โดน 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 โหดไหมล่ะมึง โหดไหมล่ะ <laughs> ค้อนแม่งโหดจริงครับ ปึ๊บ ชาร์จ จึ๊บ ทุบไปเลย นี่ ไหนไหนไหน อย่าเพิ่ง มานี่ดิ มึงจะทะลุแมปแล้วเนี่ย เออ เฮ้ย จึ๊บ นี่ ตีก้น ตีขา ไหนนะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย กระเพก กระเพกแล้ว จะตายแล้วเหรอ เดี๋ยวจะเพิ่ง <laughs> ขอเก็บก่อน เฮ้ย ลืมปาเพนบอล โห แล้วมันไปไหนวะเนี่ย แม่งเข้ารูไปละ แม่ หนีไปเฉย อ่ะ ไม่เป็นไร เหลามีดรอก่อน นี่ครับ ทำไมมันมีวิงวิงตรงนี้ เมื่อกี้มันทำของตกไว้เหรอ เก็บดูนะครับ น่า ได้น้ำตาแล้ว โอ้โห เจอกูนี่น้ำตาหยดเลยใช่ไหม เป็นไงครับ ค้อน ค้อนเราโหดนะครับ ออกมานี่ป่ะ เฮ้ย นั่นไง เดี๋ยวนะมึง มึง มึง เจอกับดักหน่อย มานี่ มานี่ วิ่งมาเลย เฮ้ย ติ้ง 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 โอ้โห เป็นไงล่ะ จับดีไหม ไม่เอา จะขุด คราวนี้เราจะฆ่ามัน หืม เป็นไง สั่นชักตุก ชักไปเลย โอ้โห อือ เอาละ เอาละ จะตายแล้ว กระโดดถอยหลังไหมเฮ้ย เอ้ย เสยแมว เสยโดนตัวแมวเราเอง อืม พึ่งนะ เสียงกระตุก เสียงกระตุก โอ้ย เสียงกระตุกเป็นห่าอะไร เป็นอะไรวะ ตีไม่โดน โอ้โห เดี๋ยวพึ่งนะครับ เสียงกระตุก ฮึบ เอาละ หายแล้ว เย้ แหม จากการไดโนเสาร์ลงได้แล้วครับ แหม หัวหน้าไดโนเสาร์ ขุดซะเลยนี่ นี่ ได้สามทีนะครับ เผื่อเราจะเอามาทำเป็นพวกชุดเกราะ เริ่มมาจะทำเป็นชุดตัวนี้ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาแร่ขุดนะครับ <laughs> เป็นไงล่ะมึง พ่อมึงตายแล้ว พ่อมึงตาย <laughs> อึบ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  ไปอยู่กับพ่อไหม โอ้ย ไป เข้าถ้ำกันดีกว่า ตื้อตื้อจะจบ จะจบแล้วเนี่ย กูยังขุดไม่ได้เลย โอเคครับ แม่ง เสียเวลาวิ่งมาก quest เคลียร์ แหม ยังไม่ยากนะครับ แรกๆก็เจอแต่พวกนี้ นี่ เก็บของให้หมด แมวเราเก็บอะไรได้ โอ้โห ไปแล้วพันสอง ได้ห้าร้อยอ่า ตัวแรกของเราแล้วครับ เกตแจ็คกี้ ได้ movie ได้ save ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป save กันเองนะครับ ไม่ได้โหดเลยละครับ แต่ว่าแรกๆมันยัง ไม่เก่งเท่าไหร่ครับพวกนี้ โอเคครับ ยังไงก็ขอหยุดความสนุกของ Monster Hunter Portable ก่อนไว้ก่อนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ แหมความโหดคงจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับแหมกับมอนเตอร์พวกนี้ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กัดไปสิ ตี เราต้องฆ่าไอ้สี่คนนี้อุ้ย โอ้โหเก่งมาจากไหนวะ เอ้ย โอ้ยไอ้เส้นชัยอยู่ข้างหน้า เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ไอ้ เอาละไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหสบายเอือ